สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน 안녕하세요 여러분 วันนี้มาพบกับคุณครูกี้อีกแล้วกันนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนไวยากรณ์กันนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนไวยากรณ์ในวันนี้ นักเรียนเคยได้ยินคำพูดของนักแสดงหรือว่าในซีรีส์เกาหลีไหมคะว่าแบบว่า 너 때문에 อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่ง 너 때문에 กับไวยากรณ์ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ มันแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นยังไงเรามาดูกันค่ะ วันนี้เราจะมาเรียน กีเตมุนเนอ่า วันนี้ กีเตมุนเนเป็นยังไง มาดู มันจะแปลว่า เพราะนั่นเอง อ่า ใช้ยังไง ใช้เมื่อแสดงสาเหตุหรือเหตุผล มักใช้กับรูปแบบทางการ หรือใช้กับภาษาเขียนที่มากกว่าคำพูด ไม่สามารถตามด้วยประโยคคำสั่ง แนะนำ หรือประโยคชักชวน เมื่อใช้กับคำนามจะใช้กับเตมุเนอ่า อย่างที่ อย่างเช่นที่ครูได้ยกตัวอย่างไปเบื้องต้น ที่บอกว่า 너 때문에 อ่า ซึ่ง 너 นั้นจะ จะเป็นคำนาม อ่า นี่ อย่างนี้ นี่ อ่า ยังไงต่อ คำนามนั้นจะใช้กับเตมเน มักจะมีความหมายในเชิงลบ และบ่งบอกถึงการโทษคนอื่น อ่า ตักบุเนหมายความว่า เพราะว่า เหมือนกันแต่ความหมายในเชิงบวกที่ตรงข้ามกับเตมุเน ซึ่งเตมุเนอาจจะเป็นแบบในเชิงลบ อืม อ่า กีเตมุเน วันนี้ใช้กับคำกริยา ใช้กับคำกริยา นี่ โดยไม่ต้องมีข้อควรระวังอะไรใดๆเลย โดยการตัดดาทิ้งเติมกีเตมุเนได้เลยกับใช้กับคำกริยา นี่ เรามาดูโครงสร้าง อาจจะเป็นประโยคเหตุบวกกับกีเตมุเน บวกกับประโยคผลด้านหลัง อ่า เป็นไงมาเลยมาดู ตัวอย่างแรก 일만 하기 때문에 남자친구가 없어요 นี่ แปลว่า เพราะทำแต่งานจึงไม่มีแฟน อ่า จริงหรือเปล่า ซึ่งทำไมถึงเป็นฮากิเตมุเน เพราะว่าฮากิเตมุเนนี้ ก่อนที่จะเป็นฮากิมุเน เรามาดูคำว่าฮาดา คำว่าฮา นี่ ซึ่งมันมาจากฮาดา แปลว่าอะไรคะ ทำ โดยการอย่างแรกเราต้องตัดอะไรก่อนคะ ตัดดาทิ้งแล้วเติม กีเตมุเนได้เลย นี่ นี่ ก็จะแปลว่า เพราะทำแต่งาน จึงไม่มีแฟนนั่นเอง อืม เรามาดูประโยคที่สองกันนะคะ มุนบอบบี้ออรอบกี 때문에 한국어 공부가 너무 힘들어요 อ่า ซึ่งประโยคนี้จะแปลว่า เพราะว่าไวยากรณ์ยากเลยเรียนภาษาเกาหลีลำบากมากเลยค่ะ ซึ่งอีกอย่างนึงนะคะที่กีเตมุเนสามารถใช้กับ สามารถใช้กับคำคุณศัพท์ได้ ซึ่งเป็น a adjective นั่นเอง นี่ ซึ่ง adjective ของเรานั่นก็คือ ออรอบกีเตมุเน ซึ่งก่อนที่จะเป็น ออรอบกีเตมุเน นั้น มันมาจากคำว่า ออรอบตา นั่นเอง นี่ ออรอบตา อย่างแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะนักเรียน ต้องตัดดาทิ้ง แล้วเติม กีเตมุเนได้เลย นี่ ต่อไป ต่อไป 피곤하기 때문에 쉽고 싶습니다 อ่า แปลว่า เพราะว่าฉันเหนื่อยอ่ะ ฉันก็เลยแบบ เออ อยากพักหน่อยอ่ะ อืม ก่อนที่จะเป็นฮากิเตมุ เอ้ย 피곤하기 때문에 มันจะมาจากคำว่า อะไรคะ 피곤하다 ซึ่งมันจะต้องตัดดาทิ้งก่อนแล้วเติม กีเตมุเนได้เลย นี่ อ่า นักเรียนพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาทำย้อนสืบกันดีกว่าค่ะ อย่างแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะ ตัดดาทิ้งแล้วเติม กีเตมุเนได้เลย ง่ายใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ อ่า เรามาดูทำ เราลองมาทำข้อที่หนึ่งกันพร้อมกันนะคะ นันชีกา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ซาเนคาโย อ่า เขาให้คำว่าชุดทามา อย่างแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะ ตัดดาทิ้งแล้วเติม กีเตมุเนได้เลย นี่ แล้วก็ใส่ไป โช กิ 때문에 산에 가요 เพราะว่าเราจะแปลว่าอะไรคะ เพราะว่าอากาศดี จึงจะไปอะไรคะ ไปภูเขานั่นเอง หรือความหมายในที่อาจจะเป็นแบบว่าไปเดินเขาไปดูไปชมอะไรประมาณนี้นะคะเด็กๆ อ่า ผ่านกันนะคะ ต่อไปข้อสอง ข้อสอง 외국인 จอมจอมจอม 한국말은 잘 못해요 อ่า เขามา เขาให้คำว่าอะไรนะคะ อีดา อย่างแรกเราต้องทำอะไรคะ ตัดดาทิ้งแล้วเติม เติม กีเตมุนเนได้เลย เอ อี กี เต มุนเน นี่ เก่งมากเลยค่ะ ชานิซึมิดา ชานิซึมิดา ต่อไป ต่อไป ข้อที่สาม 다리가 점점점 저는 학교에 안 가요 อ่า อาพืดา อาพืดา แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่า ปวดนั่นเอง หรือว่าเจ็บ นี่ อย่างแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะเด็กๆ ตัด ดาทิ้งแล้วเติม กีเตมุนเนได้เลย แล้วก็ใส่ไป อาพื กี เต มุนเน นี่ ทาลี ทาลีแปลว่าอะไรคะเด็กๆ ทาลี แปลว่า ขา มัสมิดา เออ เพราะว่าฉันเจ็บขาหรือปวดขา ฉันก็เลยแบบว่าไม่ได้ไปโรงเรียน ประมาณนี้ อืม ข้อต่อไป ข้อสุดท้าย เรามาช่วยกันทำดีกว่าค่ะ อี พี อะไรเนี่ย พี จี เอ 가격표가 점점점 얼마인지 몰라요 อืม อันนี้ครูอาจจะเขียนตกไปนะคะ จะเป็นภาจี นี่ อ่า ออบตา ออบตา อย่างแรกเราต้องทำอะไรคะ ตัดดาทิ้งแล้ว เติม กีเตมุนีได้เลย 없기 때문에 점점 얼마인지 몰라요. อืม มันจะแปลว่าอะไรคะอันนี้ พาจี เพราะว่าไม่มีป้ายราคาของพาจีเนี่ย ก็เลยแบบว่าไม่รู้ราคา อืม เป็นกันไง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะทำกันได้ไหมคะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ อ่า เรามาทบทวนกันดีกว่าค่ะ กีเตมุเนใช้กับคำอะไรคะ คำกริยาแล้วก็บวกกับคำคุณศัพท์ได้เลย ใช้ในกรณีอะไรคะ แสดงเหตุผลหรือ แสดงสาเหตุของประโยคนั้นหรือว่าเหตุผลของนั้น ในรูปของ อาจจะเป็นแบบว่าแบบทางการหรือว่าภาษาเขียนมากกว่าคำพูดเนาะ อืม โอเคค่ะ นักเรียนอย่าลืม อย่าลืมไปทบทวนความรู้กันด้วยนะคะ แล้วคาบหน้าเรามาเจอกันต่อค่ะ สำหรับวันนี้ครูกี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อันยอง